สวัสดีครับพบกับ DooiduY Story นะครับ วันนี้ DooiduY Story จะพาทุกท่านไปดู เห็ดป่า เปิดแรกนะครับของฤดูกาลปีสองห้าหกสี่นะครับเป็นเห็ดชุดแรก เกิดยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าพาไปดู ยังไงก็ ฝาก กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับ นี่ก็คือ ป่าเห็ด ป่าเดิม ของเราเองนะครับ เดี๋ยว เข้าไปกันเลย จริงๆเมื่อเช้าก็ เดินมาดูเจอแล้วนะครับรอบนึง ก็เลยกลับไปเอาขาตั้งกล้อง นี่เห็ดดอกแรกของเราอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ สีเหลืองๆนี่ อันนี้คือ ชุดแรกของปีหกสี่นะครับ ใครที่ อยากเห็นเห็ด ของปีหกสามเข้าไปดูได้ใน playlist กับวิดีโอเก่าๆของช่อง DooiduY Story นะครับ ไปเปิดให้ดู นี่ดอกน้อย นี่ สีสวยไหมครับ นี่ อันนี้เป็นเห็ด ปลูกนะครับ นี่ ดอก นี่ เดี๋ยวพาไปดู ดอกต่อไป อ๋อนี่อีกดอกนึง ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ ถือว่า ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่เขาจะ ออกดอกกันเยอะแล้วนี่พามาดูดอก สวยๆ ขายาวนะครับดอกนี้ อืม อืม เห็นไหม อืม ดอกนี้สวยนะครับ โอ้ เริ่มแล้วเริ่มฤดูกาลเห็ดป่าแล้ว เดี๋ยวจะได้มีคลิปให้ ทุกท่าน ได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู หาเดินเลาะดูก่อนนี่ยังไม่ได้เขี่ยนะครับเพราะว่า เรา กลัวว่า คนอื่นจะรู้ว่าเห็ดเกิดแล้วเดี๋ยวเขาบุกป่าเราเนาะ นี่เดี๋ยวเราไปดูเห็ดอื่นก่อน เดินเลาะๆดูด้วยจะมีอีกไหม ในนี้ก็มีเห็ด ป่าเกือบทุกชนิดนะครับ นี่คือเราไม่ได้เขี่ยเขา ก็จะบานแก่ แล้วก็เป็นสปอร์ต่อไปนะครับ นี่ คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อน คนมาเห็น นี่ คุมไว้ก่อนนะครับ ครับ วันนี้ DooiduY Story ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ พามาดูเห็ด มีแค่นี้นะครับ ช่วงแรกเพราะว่ามันเป็นช่วงต้นฤดูนะครับ เห็ดยังออกไม่เยอะ จริงๆมีเห็ดระโงกขาวอยู่ดอกหนึ่งนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าลืมปักหมุดไว้ก็เลยลืมว่า อยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีข้อแนะนำคำเสนอแนะอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ พูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบทุกคนนะครับ วันนี้ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ